สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้พามาเบิ่งโคกหนองนาครับ หม่องมาอัดเฟืองครับผม นี่ครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศโคกหนองนายามมื้อเช้าครับ สาแม่เพิ่นเลี้ยงปลาครับผม มีอยู่สี่ ห้าหน่วยครับ ห้าหนอง นี่ครับ ปลูกข่าตะไคร้นะครับผม ต้นบักม่วงอยู่นำกันนะครับผม ต้นบักพร้าวพี่น้อง ปลาครับ ในสาก็มีปลา ปลากินพืชครับ ยามคืนนี่สวบกบเก็บกบเก็บกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขุดเป็นวงกลมนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นอีกครับผม นี่ครับ โซนฝั่งทางซ้ายครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ ปลานี่หลายแฮงครับ นี่ครับ บรรยากาศเพิ่นโคกหนองนาเพิ่น ต้นหมากก็มีครับ ต้นมะพร้าวพี่น้อง นี่ครับ สาหน่วยบางหันนี่ นี่ครับ ไอเดียเจ๋งเลยครับนี่ ต้นกล้วยกำลังออกเครือครับ นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นหม่องทาง หม่องน้ำผ่านครับ ช่วงหน้าฝนบางหันครับ มันก็ใส่ตะแกรงครับพี่น้อง สะพานข้ามไม้ สะพานไม้ข้ามเนาะ นี่ครับ เพิ่นบ่ทันได้สะสางจักหน่อยครับ มันยังรกอยู่ครับ โคกหนองนาเพิ่น เพิ่นได้รางวัลแชมป์รางวัลโคกหนองนานะครับ อยู่ทางโซนอำเภอน้ำยืนครับผม อยู่เขตตำบลยางครับผม นี่ครับ ใบหม่อนครับ นี่ครับ จะเป็นทางย่างไปครับพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งโคกหนองนาครับ หม่องอยู่หม่องเซาพักอัดเฟืองนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสาอีกหน่วยหนึ่งครับ ไฟมันก็จะเดินมานี่ครับ ปู้นครับ อีกหน่วยหนึ่งทางปู้นครับ มันเฮ็ด อันนี้จะเป็นนาข้าวครับ ข้าวมันน้ำแช่มังหันนี่ อันนี้ต้นบักแซวเด้อพี่น้อง นี่ครับ นาเพิ่นทางนี้ เกี่ยวแล้วครับ ลูกข้าวครับตัวนี้ แต่ว่าข้าวเพิ่นยังอยู่คันนาอยู่ครับนะ กองอยู่คันนา ทันเอาไปสีอยู่ว่าซั่น นี่ครับ แปลกๆ ครับทางนี้ <laughs> ย้อนแสงให้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คันคูทางนี้นะครับ อันนี้สิเป็นหม่องพักอยู่ทางนี้ครับ อันนี้พาย่างมาเบิ่งครับ กล้วยเพิ่นก็มีเกือบซุต้นอยู่เด้ครับพี่น้อง อันนี้หมากอิหยังก็หมากม่อนบ่ หมากอันต้นใบม่อนน่ะนะครับ นี่ครับ กำลังหมากออกหมาก อันนี้ก็ตะข่ายไว้ดักปลาบ่ให้ออก เพิ่นเลี้ยงปลา เพิ่นปล่อยปลาอยู่นี่ครับ ในโคกหนองนาเพิ่นนี่ นี่สิเป็นทางย่างครับ ทางย่างไปหม่องพัก มาพักอยู่โคกหนองนาเพิ่น ในนาเพิ่นครับ <coughs> โซนอำเภอน้ำยืนเนาะครับ นี่ครับ ยามมื้อเช้าก็พอแล้วก็เช็ครถนี่ครับ เตรียมความพร้อมครับ ของรถอัดเฟืองครับ ครับ ก็ได้เช็คอัดจระบงจระบีครับ นี่ครับ ทางโคกหนองนาเพิ่นอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับหม่องพัก นี่ครับ นี่ครับหม่องพัก พักอยู่นี่ครับ น้ำไฟมีครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นทางหน้าทางเข้าครับพี่น้อง นี่ครับ มีต้นกล้วยปลูกอ้อมหนองสาอยู่นี่ครับ สาผมถ่ายมาหั้น นี่ครับ นี่เป็นทางเข้าครับ ถนนใหญ่ทางนั้นครับ หลังบ้านหลังนั้น อันนี้เป็นถนนทางเข้ามาครับ ทางเข้ามาไฮ่มานาเพิ่นนี่แหละ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ หม่องทางพักครับ นี่ครับ ป้ายเพิ่น โคกหนองนาเพิ่นครับ พี่น้อง โคกหนองนาโมเดลครับนี่ เพื่อย่าง นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นบักม่วงเพิ่นครับ นี่ทางนี่ไป ต้นบักม่วงแก้วมังกรครับ เพิ่นปลูกไว้ทางนี้ นี่ครับ บรรยากาศโซนทางน้ำยืนครับ หม่องมาเฮ็ดงานครับนี่ อัดเฟือง เอามาให้พี่ให้น้องเอฟซีได้เบิ่งครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวสิถ่ายลงยูทูบให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม กับบรรยากาศการทำงาน เห็นหม่องใดเป็นตาถ่ายก็ถ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ